เดือดขั้นสุด หนุ่มกรรชัย ลั่นแรงถึงใครหนอคนไร้ค่าสวะสังคม เพิ่งจะผ่านเรื่องราวที่ถึงขั้นจะต้องออกมาชี้แจงไปหมาดหมาดกับหนุ่มกรรชัย พิธีกรชื่อดังจากรายการโหนกระแส ที่ก่อนหน้านี้ออกมาชี้แจงแถลงหมดทุกประเด็นกับแชทเบียร์ The Voice ตามที่เคยได้รายงานข่าวไปนั้น ล่าสุดเหมือนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วโดนเจ้าตัวถึงขั้นเดือดขั้นสุดโพสต์ข้อความแรง ถึงใครไม่แน่ใจผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มกรรชัยโดยระบุข้อความว่า ระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริง เพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเองมึงมันไอ้คนไร้ค่าสวะสังคมหน้าตัวเมียชิบหาย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว และได้มีการเข้ามาคอมเมนต์พร้อมแชร์ต่อไปเป็นจำนวนมาก ต่างก็เดากันไปต่างๆนานา เอาเป็นว่าจะหมายถึงใครนั้นคงต้องรอติดตามจากพี่หนุ่มอย่างใจจดใจจ่อกันเลย